อาเธอร์ปาปาสโชว์กึ๋นส่ง 3 ซูเปอร์ซับลงมาพลิกเกมพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกเฉือนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกลับสู่เส้นทางการป้องกันแชมป์ไทยลีกโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานสับเดือดผู้ตัดสินแต่แพ้เกมนี้อย่าลืมโทษตัวเองทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับศึกบอลลีโวไทยลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นมหาบิ๊กแมตช์ระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูงซึ่งก่อนเกมเนี่ยยังคงเป็นทีมเดียวนะครับในศึกบอลลีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ที่ยังไม่แพ้ให้กับทีมใดนะครับดวลกับทีมแชมป์เก่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้รั้งที่1ไม่ไหวครับหล่นไปอยู่อันดับ4ของตารางคะแนนครับซึ่งสถานการณ์ก่อนเกมนะครับก็ต้องบอกว่าทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยังคงได้เปรียบในการลุ้นแชมป์อยู่นะครับเพราะว่าพวกเขามีแต้มนำห่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง7แต้มนะครับหากเกมนี้เนี่ยทางทรูแบงค็อกสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้นะครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยทิ้งห่างปราสาทสายฟ้าเป็น10แต้มนะครับพร้อมกับทำให้โอกาสป้องกันแชมป์ของปราสาทสายฟ้าลิบหลี่ลงไปอีกด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อวานอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสามารถเอาชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไป 1-0 นะครับก็ทำให้ช่องว่างจาก 7 ขยับมาเหลือเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำให้บุรีรัมย์กระโดดขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของตารางหลังจบศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในเลกแรกเรียบร้อยครับซึ่งแน่นอนนะครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีประเด็นหลากหลายที่ให้พูดถึงนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นจังหวะที่ทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 55 ของเกมนะครับทางทรูแบงค็อกได้ฟรีคิกริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับรุ่งรัฐภูมิจันทึกเปิดบอลไปเสาไกลครับแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันกอนคาเวสมาตามนัดเลยนะครับกระโดดขึ้นโขกบอลตุงตะข่ายครับแต่ว่าก็มีสัญญาณจากห้อง VAR มาถึงคุณสรายุทธจักรเงินนะครับผู้ตัดสินที่ลงทำหน้าที่แทนคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนจากเกมแรกนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงผู้ตัดสินเนี่ยก็ถือว่าสามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำให้ลดข้อโต้แย้งนะครับว่าอาจจะมีการเตรียมงานหรืออะไรกันก่อนเกมอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้คุณสรายุทธเนี่ยมีชื่อลงตัดสินในเกมนัดนี้ซึ่งคุณสรายุทธเองก็ผลงานในอดีตเนี่ยก็ทำให้แฟนฟุตบอลมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าใช่คนที่เหมาะสมที่จะมาตัดสินเกมผู้ใหญ่หรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อคุณสรายุทธได้รับสัญญาณจาก VAR ก็ไม่ไปเช็ค VAR ข้างสนามนะครับก็ฟังสัญญาณแล้วก็มีการริบประตูของเอเวอร์ตันคืนนะครับก็ทำให้นักเตะของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยออกอาการเดือดดาลเลยนะครับเพราะว่าจังหวะนี้พวกเขามองว่าพวกเขาเสียเปรียบที่ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อดูจากภาพช้าเนี่ยก็มองได้2แบบ2มุมนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยผู้ตัดสินก็สามารถที่จะให้ทางทรูแบงค็อกได้ประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มองอีกมุมเนี่ยก็มีจังหวะที่แขนของเอเวอร์ตันกอนคาเวสเนี่ยไปฟาดแล้วก็ไปกดคิมมินฮยอกกองหลังของบุรีรัมย์ด้วยนะครับจังหวะนี้เนี่ยมุมมองส่วนตัวของผมนะครับมองว่าคิมมินยอกเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็ มีการอ่านเกมแล้วนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยอาจจะโดนเอเวอร์ตันวิ่งมากดหรือว่ามาขย่มก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยยืนอยู่เฉยๆนะครับสุดท้ายทางเอเวอร์ตันก็ถือว่าเข้าตาม gap เลยนะครับมากดแล้วก็มีจังหวะที่แขนไปฟาดหน้าด้วยนะครับก็ทำให้เป็นการปะทะกันซึ่งผู้ตัดสินอาจจะมองนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่เอเวอร์ตันเนี่ยไปขัดขวางหรือว่าทำให้คิมมินยอกเนี่ยไม่สามารถเล่นบอลได้นะครับก็เป็นดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับก็ต้องรอดูฝ่ายผู้ตัดสินของสมาคมจะมีการชี้แจงจังหวะนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็มันทำให้ธาตุไฟหรือว่าสมาธิต่างๆของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยหายไปนะครับแล้วก็ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่อยๆเคาะเกมค่อยๆนวดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการแก้เกมของอาร์เธอร์ปาปาสเกมนี้ต้องชมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งลีออนเจมส่งโกรันเคาสิทธิ์หรือว่าธีรทรบุญมาทันลงสนามเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมกับเกมแล้วก็ทำให้ทีมได้ประตูนะครับเพราะว่าบอลเนี่ยมาจากธีรทรนะครับก่อนหยอดข้ามลายไปให้กับลีออนเจมก่อนที่จะล็อกหลบสุพรรณทองสงแล้วก็จ่ายมาให้โกรันเคาสิทธิ์ยิงตุงตาข่ายในช่วงทดเจ็บนะครับก็ทำให้บุรีรัมย์ได้3แต้มแล้วก็จบเกมเนี่ยก็มีประเด็นเดือดตามมานะครับเพราะว่าโค้ชแบนทศวรรณศรีปานเนี่ยก็ปรีเข้าไปสอบถามนะครับว่าทำไมคุณสรายุทธจักรเงินเนี่ยไม่ให้ประตูกับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับซึ่งคุณสรายุทธจักรเงินเนี่ยก็เป็นผู้ตัดสินที่กุนซือหลายๆท่านนะครับเข้าไปหรือว่าปรีเข้าหาเพื่อสอบถามแล้วก็ข้องใจในคำตัดสินมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาซาดาอิชิอิสมัยคุมสมุทรปราการก็เคยปรีเข้าไปสอบถามนะครับการทำงานของคุณสรายุทธจักรเงินหรือว่าโค้ชเทกุมาโกโตะเทกุระบุริเนี่ยกุนซือคนใหม่ของ BG ซึ่งในการคุมทีม BG ครั้งแรกของเขาเนี่ยมี1เกมนะครับที่ BG บุกไปเสมอที่ช้างอารีนา 2-2 ซึ่งเกมนั้นเนี่ยคุณสรายุทธเนี่ยแจกใบเหลืองว่อนเลยครับ10กว่าใบก็ทำให้โค้ชเทกุออกการเดือดดาลเลยนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานที่เข้าปรีไปถามผู้ตัดสินนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่เขาข้องใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะว่าเกมนี้เนี่ยโค้ชแบนนอกจากจะไว้ผู้ตัดสินแล้วนะครับก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองด้วยนะครับกับการคุมทีมแล้วก็วางแผนเกมนี้ทำให้ทรูแบงคอกเล่นไม่เหมือนเป็นตัวเองมีจังหวะผิดพลาดแล้วก็เล่นเสียกันเองนะครับซึ่งเอาจริงๆวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในชุดที่เรียกได้ว่าสภาพพิการเลยนะครับเพราะว่าไม่มีทั้งดิออนคูนะครับที่ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปฝึกซ้อมกับทีมชาติมาเลเซียที่ประเทศกาตาร์เรียบร้อยนะครับส่วนกองกลางปาปานะครับส่งทั้งเสกสรรราตรีแล้วก็ธนกิจโชติเมืองปักลงสนามนะครับส่วนตัวหลักอย่างโกลันเคาสิทธิ์แล้วก็ธีรทรบุญมาทันเป็นเพียงตัวสำรองนะครับแต่ว่ารูปเกมที่ปรากฏที่สนามทรูสเตเดียมก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นได้เหนียวแล้วก็เล่นได้แข็งแกร่งนะครับแทบจะไม่ทำให้ศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูเนี่ยได้ออกแรงเซฟจังหวะสำคัญสำคัญเลยนะครับแล้วก็จังหวะโต้กลับหรือจังหวะทำประตูของทรูแบงคอกเมื่อวานก็บอกว่าตื้อมากๆเลยนะครับขณะที่อย่างที่บอกไปนะครับการแก้เกมของโค้ชแบนเองการถอดลุ่งรัฐออกนะครับแล้วก็ถอดเอาวิสรุตออกแล้วก็ส่งทางชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์รวมไปถึงทางทัศนวงศ์บวชดารักษ์ลงสนามแทนเนี่ยก็ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็สมาธิหลุดกันเองนะครับปล่อยให้ธีราทรเนี่ยได้ ยกบอลนะครับข้ามแนวรับง่ายๆโดยไม่มีใครประกบเลยนะครับขณะที่ลีออนเจมก็สลัดหลุดกองหลังทีมชาติไทยอย่างสุพรรณทองสงง่ายๆเลยนะครับก็ทำให้จังหวะที่จ่ายมาเนี่ยมันง่ายดายแล้วก็ที่สำคัญครับกองกลางตัวรับที่ตามประกบโกลันเคาสิทธิ์ก็ช้ามากครับไม่สามารถวิ่งตามเคาสิทธิ์ได้ก็ทำให้เคาสิทธิ์วิ่งมายิงบอลตุงตาข่ายนะครับก็จริงๆแล้วนอกจากการตัดสินที่ผิดพลาดหรือว่าตัดสินไม่ละเอียดของผู้ตัดสินในเกมนัดนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ทรูแบงค็อกต้องโทษก็คือการโทษตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์สภาพเมื่อวานนี้ไม่ได้เลยจริงๆนะครับถ้าทรูแบงค็อกเล่นได้เหมือนเกมไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพนะครับที่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้ 2-0 โอ้โหวันนั้นเล่นได้อย่างดุดันเข้มข้นมากนะครับถ้าทำได้แบบเกมนั้นไล่บอลดุดันแบบเกมนั้นนะครับผมเชื่อว่าเมื่อวานบุรีรัมย์ไม่น่ารอดนะครับเห็นได้จากเกมที่ท่าเรือนะครับเอาชนะบุรีรัมย์ 4-1 ในไทยลีกหลายคนก็คงเห็นแล้วนะครับว่าจังหวะบุกจังหวะเข้า pressing จังหวะเข้าถึงตัวนักเตะของการท่าเรือวันนั้นเล่นได้อย่างดุดันมากนะครับก็ทำให้ได้ 3 แต้มแต่วันนี้ทรูแบงค็อกเล่นผิดแผนกันไปเองนะครับซึ่งในช่วงเลกที่2เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทรูแบงค็อกเองนะครับก็ยังมีโปรแกรมแล้วก็มีแต้มที่เหนือกว่าบุรีรัมย์อยู่นะครับจุดหนึ่งที่ทรูแบงค็อกต้องรีบทำเลยนะครับนั่นก็คือการเสริมทัพบรรดาตัวรุกนะครับโดยเฉพาะตัวแทนของอับดูซูกาน่ากองหน้าที่ดึงมาร่วมทีมซึ่งไม่มีประโยชน์เลยนะครับแทบไม่มีบทบาทกับทีมต้องหาคนที่เข้ามาแทนแล้วก็สามารถชี้ขาดแล้วก็พลิกเกมได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกองกลางก็ต้องยกระดับขึ้นมาด้วยนะครับกองกลางของทรูแบงค็อกไม่มีธิติพันธ์แล้วก็ปกเกล้าเห็นได้ชัดเลยส่งผลนะครับในเลข2หากจะทุ่มเงินก็ต้องยอมทุ่มเพื่อซื้อกองกลางเกรด A เข้ามายกระดับทีมนะครับได้กองกลางเกรด A กองหน้าเกรด A มายกระดับทีมผมยังเชื่อว่าทรูแบงค็อกยังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์เหนือสิ่งอื่นใดนะครับปัญหาเดิมๆของทรูแบงค็อกนั่นก็คือสภาพหัวจิตหัวใจครับในเลข2โค้ชแบนต้องไปปรับทัศนคตินะครับในการเล่นของทรูแบงค็อกให้มีหัวจิตหัวใจแล้วก็ความอำมหิตให้มากขึ้นกว่านี้นะครับหากจะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญของทรูแบงค็อกด้วยเพราะว่าทุกครั้งหลายฤดูกาลมีประสบการณ์ได้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาฟอร์มการเล่นดีมากๆแล้วครับสุดท้ายในเลข2ก็สะดุดดื้อๆครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องปรับกันในเลขที่2นะครับอย่าลืมนะครับว่าการแย่งแชมป์นอกจากฝีเท้านักเตะต้องดีนะครับหัวใจต้องใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเรื่องผู้ตัดสินเนี่ยในยุคนึงเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไม่ต่างจากทีมอื่นนะครับเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าบุรีรัมย์ไม่เคยเจอนะครับวลีที่บอกว่าซี่โครงกี่โมงคงไม่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์ก้าวมาคว้าแชมป์แล้วก็เหนือกว่าทีมอื่นนั่นก็คือหัวจิตหัวใจครับที่นักเตะสู้แล้วก็แข็งแกร่งอย่างเช่นเกมเมื่อวานเล่นได้อย่างละเอียดยิบมากนะครับแทบไม่มีจุดอ่อนเลยนะครับนั่นก็เป็นจุดที่บุรีรัมย์แตกต่างจากหลายสโมสรนะครับอาจจะมองว่าบุรีรัมย์มีผู้ตัดสินคอยช่วยตรงนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าทุกยุคทุกสมัยนี่มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับตัวเองต้องทำให้ตัวเองดีก่อนนะครับแล้วก็ทำให้เก่งหรือว่า มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งก่อนนะครับก่อนที่จะไปมองมุมมองอื่นนะครับเพราะว่าหลายครั้งเชื่อว่าหลายสโมสรนะครับจากการแข่งขันในไทยลีกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกสโมสรต่างเคยได้รับผลประโยชน์จากการตัดสินที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ต้องไปปรับปรุงกันสำหรับทั้งทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเพราะว่าบุรีรัมย์เขามีการเสริมทัพแล้วก็เตรียมทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับหากทรูแบงค็อกยังไม่สามารถแก้ไข2จุดนะครับในการเสริมทัพแล้วก็เสริมใยเหล็กด้านสภาพจิตใจของทีมได้เชื่อว่าโอกาสจะประสบความสำเร็จมีน้อยเหลือเกินนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทรูแบงค็อกโค้ชแบนทศตวรรณนะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมไทยลีกในเลกที่2จะดุดันแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับส่วนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับหลังเกมนี้ก็ได้รับรายงานนะครับว่าเขาจะส่งเรื่องไปยังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็คณะกรรมการผู้ตัดสินต่างๆนะครับเพื่อสอบถามแล้วก็ให้มีการพิจารณาลงโทษคุณสรายุทธจักรเงินนะครับกับการตัดสินในเกมนัดนี้นะครับก็ต้องมารอดูว่าทางสมาคมแล้วก็ฝ่ายผู้ตัดสินเองจะมีการวินิจฉัยแล้วก็จะมีการลงโทษตามหลังคุณสรายุทธจักรเงินอย่างไรกันบ้างนะครับถ้ามีการลงโทษนั่นแสดงว่าคุณสรายุทธเนี่ยมีการตัดสินที่พลาดจริงๆเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของการบาดเจ็บของ2คีย์แมนทีมชาติไทยนะครับธีราทรบุญมาทันเมื่อวานอาร์เธอร์ปาปาสก็มีการพูดหลังเกมนะครับว่าธีราทรเนี่ยการที่เขาเป็นตัวสำรองในเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะสภาพร่างกายเขาไม่ฟิตนะครับเพราะว่าเขาป่วยแล้วก็อาหารเป็นพิษหลังเกมเนี่ยเขาก็อ้วกข้างสนามหลายท่านก็คงเห็นไปแล้วนะครับส่วนสุภชัยใจเด็ดเมื่อวานศีรษะแตกนะครับหลังโดนวิสรุตอิมุระเตะเข้าไปที่ปลายคิ้วก็เย็บ19เข็มนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทั้ง2คนจะมารายงานตัวกับทีมชาติไทยแล้วก็ลงฝึกซ้อมกับทัพช้างศึกเตรียมลงแข่งขันเอเชียนคัพในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นคุยแป๊บเรื่องบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ